ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto แปด เอ็ม วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะเพื่อรองรับการใช้งานในทุกสภาพถนนและทุกไลฟ์สไตล์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมเน้นความดุดัน ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูบึกบึนและพร้อมลุยทุกเส้นทางล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดสูงสุดถึง สิบแปด นิ้วช่วยเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงใหม่หมดเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน แผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่ทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและวัสดุตกแต่งภายในที่ดูหรูหราขึ้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับกับสรีระนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านเครื่องยนต์ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร แต่มีการปรับปรุงการตอบสนองให้ดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำงานร่วมกับระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบช่วยลงทางลาดชันทำให้สามารถใช้งานในเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดติดตั้งมาให้ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยและระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมีความปลอดภัยยิ่งขึ้น Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก การใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่เชื่อถือได้โตโยต้ายังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาคือผู้นำด้านรถกระบะในตลาดไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม Auto แปด เอ็ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุด เราจะกลับมาพบกันอีกในคลิปหน้า สวัสดีครับ